เนื้อไก่ถ้วยที่สามถ้วยสุดท้ายจ้า ใบกระเพราพริก แค่นี้ก็เป็นอาหารมื้อกลางวัน มื้อสุดท้ายที่สตังค์หมด อยู่ได้อยู่รอดค่ะ เอาตัวรอดได้ค่ะ เอาตัวรอด เอาตัวรอด ซื้อเนื้อไก่มา 29 บาท กินได้3เวลา3ครั้งค่ะ 3วันตั้งแต่วันเสาร์ที่6ที่ 9 อาทิตย์ที่ 10 แล้วก็จันทร์ที่ 11 ค่ะ 3 วัน 29 บาทค่ะ อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนเย็นไม่ทาน มีข้าว แล้วก็มีกับเป็นไก่3วันเลยค่ะ วันแรกก็ลาบไก่ วันที่สองก็ต้มยำไก่ วันนี้ก็จะคั่ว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 ใส่เลย ใส่ทั้งพริกไทยทั้งพริกสดทั้งใบกระเพราค่ะ เอาน้ำใส่เกลือใส่แค่เนี้ย มีข้าวเหนียว โอเคค่ะ อยู่ได้ค่ะ อยู่รอดค่ะตาประมาณนี้แหละค่ะ ไก่ใส่กระเพราพริก พริกสดพริกไทย Easy food for me. Now sticky rice with chicken. Chicken ใส่ใบกระเพรานะคะ ก็ทานได้ มีขนมสองชิ้นค่ะ For my lunch time มื้อสุดท้ายที่เงินหมด มีกินก็ยังดีนะคะ กินเพื่ออยู่ค่ะ